สวัสดีค่ะ ราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาทองไทยวันนี้ ครั้งที่หนึ่ง เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบแปดนาที วันนี้ปรับตัวลดลง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ราคาทองคำแท่งวันนี้ รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ขายออกบาทละ ห้าหมื่นสองพัน บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ ห้าหมื่นแปดร้อยหกสิบเอ็ด บาท แปดสิบ สตางค์ ขายออก ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ราคาทองคำแท่งสองสลึง รับซื้อ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นหกพัน บาท ทองรูปพรรณสองสลึง รับซื้อ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบ บาท เก้าสิบ สตางค์ ขายออก สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท สำหรับราคาทองคำแท่งหนึ่งสลึง รับซื้อ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ขายออก หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ทองรูปพรรณหนึ่งสลึง รับซื้อ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบห้า บาท สี่สิบห้า สตางค์ ขายออก หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ทางด้านทองคำแท่งครึ่งสลึง รับซื้อ หกพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ขายออก หกพันห้าร้อย บาท ทองรูปพรรณครึ่งสลึง รับซื้อ หกพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ ขายออก หกพันหกร้อย บาท ราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ และราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ กรุณาสอบถามเจ้าหน้าที่ของร้านทองอีกครั้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้โชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ